สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับนี่ตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วครับ เฮ้ยยังไม่เที่ยงเนี่ยอีกเก้านาที อันนี้เป็นที่เทนะครับหน้างานที่เทแล้วก็ จอดพักเที่ยงกันแล้ว ได้คนละยี่สิบเอ็ดเที่ยวครับครึ่งวัน ก็พอวิ่งพอได้ครับพอได้ค่าปลาทู เมื่อกี้แมคโครมันหักตรงนั้นนะครับเกือบตก <laughs> เลยให้คนขับแมคโครอยู่บ่อมาเอาออกเอาขึ้นนะครับ เริ่มทำการโกยไปแล้วตอนแรกนึกว่าถมนิดเดียวครับนู่นถมยาวไปทางนู่นแต่ดินไม่น่าจะพอก็ แกว่าให้ถมเต็มตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยมีบ่ออื่นก็ค่อยถมไล่ไปทางนู่นอีก ต้องถมไล่ไปด้านหลังแมคโครนู่นสองไร่อะ แต่สระนี้ลึกมาก เนี่ย ดู อันนี้น่าจะ สามวัน สามวันเต็มสระครับ ใช้เวลาประมาณสามวันเต็มสระแล้วก็ยาวไปนู่นก็ตีไปอาทิตย์หนึ่ง หมดดินพอดี วันหนึ่งตกไปน่าจะประมาณวันละสี่สิบเที่ยวนะครับวิ่ง วิ่งก็น่าจะวิ่งราคาเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่า ก็วิ่งได้ครับ ดูพี่น้องสองคนเขานั่งปรึกษาอะไรกันนะ <laughs> เป็นนั่งปรึกษาอะไรกัน มันเป็นดินออกหินหินนะครับเขตเนี่ย ดินแบบ โหตักใส่รถดำที่หนึ่งอยู่นั่นเจ้าสมิตโมตักนะครับ สมิตโมร้อยสามสิบ ตักที่หนึ่งหล่นใส่นี่เหมือนยังกลับไปซื้อหินคลุกอ่ะ นึกว่าอยู่เขาคานปองปัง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 เลย ตัวเดินไม่ค่อยมีแรงนะอันนี้ แต่เอามาโกยดินครับเพราะงานแบบนี้ง่ายกว่ารถไถดินมันออกไปเปียกแฉะๆครับน้ำมันออกตลอดเวลาครับดินนี่ โอ้ ตรงนี้ก็ถมยาวไปตามแนวนี่เลยครับ แนวสระเลย แล้วก็ไปข้างหน้าอีกอู้ข้างหน้าอีกประมาณสองสามร้อยรถเต็มมั้ยน่ะ
เอาไปหา
ไป
ไปเงี้ย ยาง บาดแผลยางกูได้เส้นรอบวงเลยเนี่ย
<laughs> มันบาดนี่
บาดยางรอบวงรอบ รอบไปแล้วก็
คมนะนี่หินเนี่ย
ก็บาด
หินนี่อย่างคมอ่ะดินเนี่ยไม่ใช่หินดูฟังเสียงครับเนี่ย ฟังเสียงเนี่ย มีแต่ก้อนเลย เออ วิ่งง่ายครับไม่ติดกระบะนะ ต่อให้มันเปียกมันผสมดินเหนียวครับแต่ว่ามันเป็นหินดินแผ่นเยอะแบบเนี้ย เป็นก้อน เลยไม่ค่อยติดกระบะครับ กำลังวิ่งสบาย ไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อครับเดี๋ยวพักกินข้าวกันแล้วพี่น้อง ครับตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปบ่อแล้วครับเดี๋ยว <laughs> เพิ่งกินข้าวเอ้ยเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จครับ ชิวๆกับงานนี้โอ้โห <laughs> ชวนใครไม่มาเสียใจตอนนี้รถเต็มแล้วครับ
กินแมวกินแมวครับวันงานนี้กินแมว
อืมตอนนี้ กินแมวกินหมูเลยครับ ชวนใครไม่มาเนี่ยเสียใจเลยนะเสียใจจะเสียใจทีหลังนะครับหลังจากลงลงคลิปนี้ไป วันนี้ครึ่งวันครับยี่สิบเอ็ดเที่ยวหมดน้ำมันไปประมาณสามร้อยกว่าบาทครับตอนนี้เป็นเงินสองพันกว่าแล้ว <laughs> หักค่าน้ำมันก็เหลือประมาณสองพันแล้วตอนเนี้ยแล้วที่วิ่งถึงเย็นอีกโอ้ได้อยู่วันละสามสี่พัน <laughs> นี่ครับ เวลาโทรชวนก็พากันลีลาเขาดิ ใช้ได้พี่ห้องน้ำ แล้วมา
ได้แต่ว่าน้ำอาบมันกลัวมันเหม็น
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำครับมีห้องน้ำมีไฟให้ใช้ครับ ไฟแต่เขาต่อเดินมาให้ อันนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบอะไร แต่เขาว่าห้องน้ำนี่อาบน้ำมันเหม็นครับ น่าจะเป็นน้ำมาจากดานหรือเปล่า หีห้องน้ำแต่ไม่มีน้ำไม่ใช่นี่พี่
ใช่
เขาถอดท่อออกหมดแล้วเด็
เรียน ก็ออกมาละ
ใช่ไหม ถอดท่อหมดแล้วอาบอยู่นู่นแล้วเนาะ
เออฝั่งนู้นน่ะ ที่นู่นมีโคมีอย่างดีตักน้ำใสอยู่
เนาะ อาบน้ำอยู่นู่นเดี๋ยวให้สมิตโมตักน้ำขึ้นมาให้อาบ
ที่นี่มีกูมาสุคันหนึ่งแล้ว
อืม
ไว้ไล่ตูด เนี่ยสูงเนี่ย เนี่ยระดับเนี่ย
สูงระดับนี้เนาะ
ระดับเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ขึ้นมาอีกอันนี้ยกขึ้นมาอีกประมาณเนี่ย ตรงไหนต่ำก็ขึ้นมาหมด
อืม
เสร็จแล้วง่ายๆมันจะหมดแต่ดินเฉย
ดิ้นหมดแหละ
หมดแน่นอน ดูวันนี้แป๊บเดียว
ไม่เขตมันถึงไหนเขตถึงตรงเนินที่เราลงมาจากที่กลับรถใช่ไหม
ก็ขยายไปนิดหน่อยประมาณเท่าทางรถเราอะทางรถตรงตรงตรงทางรถอะ
อืม
หมดดินก็หมดเลยหรอก
เนาะ ถ้าหาบ่ออีกมันจะได้อยู่เป็นเดือนเหรอ
อืม สองไร่อ่ะนู่นนู่นที่กอไผ่อ่ะ
ฮะนู่นผมไปถึงนู่นกอไผ่ก่อนนู่น สองไร่ ไอ้สำคัญสองไร่พอ ถมสระก็ตีไปแล้วนี่ สองงานนี่ แล้วความลึกยังไม่ยังไม่นับอีก เราวิ่งเที่ยวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
จอจอครับ
ก็ใกล้ๆใกล้มาก
บางปออ่ะ
ไปกลับประมาณสามโลได้อยู่
ไปกลับตามลงได้อยู่ ปลาเยอะด้วยนี่
เนาะดูดูดูปลาขึ้นอู้
ปลาเต็ม เทเร็วเกินจนดินแห้งไม่ทันอ่ะจมเลย <laughs> มีหินสังเกตหิน ดูหินให้เป็นหลัก นี่อะไรหิน
อืม
หินมันไม่ใหญ่หินก้อนเล็กๆ นี่ถ้าเปิดตอนนั้นเนาะใกล้ถึงเราเปิดลงมาเนาะ
นั่นแหละ
แป๊บเดียวเนาะดันเทง่าย อันนี้มี
ไม่โคมมันลงทุ่งนาได้ไหมหรอไม่ได้แล้วหรอ
นะ
กลัวมันจมเนาะ
โจม ได้คันนี้ว่ะ
<laughs> เนาะเอากลับบ้านกวดเลยกันนี้ คันนี้ถ้าถ้าแกใหญ่ไว้จะให้พี่ตาลเอากลับบ้านกวดนะครับ
โอ้ของดีของดีเจ๋วเลย
อืม สวยมากนะครับ
เขานอกเลยนะเนี่ย
รุ่นรุ่นเจ็ดนะครับคันนี้ โคมาสุร้อยยี่สิบรุ่นเจ็ด ใช่ไหมเออรุ่นเจ็ดถูกละ
เอ้ยปีใหม่ ปีใหม่เอี่ยมรุ่นนาน
อืม
เพิ่งซื้อมา
พวกหญิงนี้เก็บคู่สระง่าย
อย่างมากก็ประมาณล้านสองเนี่ยเหรอ
ฮะ
อย่างมากก็ประมาณล้านสองอ่ะ
ใช่ไหมร้านก็
เอาตอนเขาซื้อมาตอนเขาซื้อมา
โอ้ไม่ใช่มีร้านสี่ร้านห้าวะ
ไม่แน่ว่ะ
เกานอกเนาะ
แต่สวยสวย
วันนั่นแหละขนาดเกานอกจะนวมยังล้านเท่าไหร่เลยอาตูนหม้อเออ
เอ็งดูมันสวยมากเลยเนี่ย
เนอะ
เออแจ๋ว แค่ความสะอาดอ่ะ
อืม
รักษาความสะอาดก็โอเคอะ
สวยมากครับคันนี้เป็น พี ซี ร้อยยี่สิบ Advance
แค่นี้ได้
รุ่น
ลองเซ็ตนะ
เดี๋ยวเขาด่า
ไอ้เรากวักมือเฉยนะไม่มีหรอก
<laughs>
อย่าลอง
เห็นเลย
เย้หลานจีบ่าจีรอยบ่าสำหรับ แหมไม่ ลองนะ
อินจะด่า
อย่า
เดี๋ยวให้ได้สิบนาทีก่อน โอ้ โหมาแล้วพี่เอามาเติมหน่อยพี่ <laughs> ก็กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเริ่มงานกันต่อแล้วครับเราโชเฟอร์ไมคโครกินข้าวครับ
โอ้สวรรค์เลยอะสู้ฮอเลยโง่เงา
นะ
คือรถแค่สามคันยังยังเหนื่อยอะ
ไม่ดินดินมัน
ตักยาก
มันซีโพยแค่ข้างบนเองเนาะ
โอ้สั่นหมดเลยอะ
ดินดินมันง่ายแค่ข้างบนเองอยู่บ่มันง่ายแค่
เจ้าโม่แต่กินดอกรุ่นยา
อืม
เดี๋ยวกินก็เพราะว่าจะลานเป็นเจนจังหวะกิน รถรูปรามคันนะดอกรูนใจโม่ใส่ ที่ขา
บอ
แต่เมื่อได้กินกันมือทัน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแกมาเนี่ย
ไม่ว่าหรอก
<laughs> ไม่ว่าหรอกพี่
วิ่งสามคันก็ได้
เราวิ่งเดือนหนึ่งจะเป็นไรพี่
เออ
<laughs> เออมาแค่ดะเนี่ยมาเป็นเที่ยวต้อง
อ่ะ ชิวๆอ่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำงานกันครับ
ตามยิงปี
โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ